สวัสดีครับ ผมนายอภิเกียรติ ชื่นสมบัติ ชื่อเล่นว่าครูบิ๊กนะครับ ในระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ครับ ในระดับมัธยมศึกษา ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จบการศึกษาจากโรงเรียนลองวิทยา อำเภอลอง จังหวัดแพร่ครับ ปัจจุบันทำอาชีพรับราชการครู ณ โรงเรียนศึกษาเกษตรศิลป์ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยครับ ครับสำหรับการค้นพบตัวเองว่าทำไมถึงอยากที่จะมาเป็นครูคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งการเริ่มต้นของการเป็นครูคณิตศาสตร์ของผมนั้นเริ่มมาในตั้งแต่ช่วงของมัธยมครับ ผมมีความชอบนะครับที่จะทำโจทย์คณิตศาสตร์ โจทย์ข้อไหนยากๆนี่คือต้องทำให้สำเร็จทำสำเร็จแล้วมันรู้สึกมันภูมิใจมันดีใจอะครับ เหมือนมีความท้าทายอยู่ในโจทย์นั้นนะครับ แล้วก็มีครูอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นครูที่สอนผมตั้งแต่ในช่วงของมัธยมศึกษาปีที่ 1 เลย จนถึงม.6 จนจบม.6 นะครับ ครูท่านนี้เป็นครูที่สอนในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งท่านจะเป็นผู้แนะนำแนวทาง ทั้งเทคนิคการสอนเทคนิคการทำข้อสอบ เทคนิคการเรียนอะไรทุกอย่างแนะนำผมจนทำให้ผมเกิดความรักนะครับ แล้วก็ความที่จะอยากศึกษาต่อในสาขานี้โดยตรง จึงเอาครูคนนี้ครับเป็นต้นแบบในชีวิตนะครับ ตัดสินใจมุ่งตรงเลยว่าอยากเรียนคณิตศาสตร์ รู้ตัวเองค้นพบตัวเองตั้งแต่ในช่วงของม.4 ม.5 นะครับว่าอยากเป็นครูคณิตศาสตร์ ใครถามก็บอกว่าอยากเป็นครูคณิตศาสตร์ ส่วนการที่จะนำมาสู่การเป็นครูคณิตศาสตร์นั้น อันดับแรกครับต้องรัก ต้องชอบ แล้วก็ต้องเรียนให้ได้ในวิชาคณิตศาสตร์ครับ ในช่วงมัธยมผมก็ถือว่าผมเรียนในพอได้นะครับในวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็จะมีครูท่านนี้ครับที่เป็นไอดอลของผม ที่เป็นผู้แนะนำแนวทาง เป็นผู้แนะนำวิธีการต่างๆ ปลูกฝังความเป็นครู ปลูกฝังความเป็นคณิตศาสตร์ไว้ในตัวผม จนจบในช่วงของมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ผมตัดสินใจ มาสอบที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ อุตรดิตถ์เพราะมหาวิทยาลัยที่นี้เป็นที่ที่ บ่มเพาะเป็นผู้ที่ปลูก เมล็ดพันธุ์ของความเป็นครูมาตั้งแต่สมัยเป็นวคนะครับวิทยาลัยครู มายาวนานมากผมจึงเชื่อมั่นถึงประสิทธิภาพ ของมหาวิทยาลัยเลยตัดสินใจมาสอบ คณะครุศาสตร์นะครับในวิชาเอกคณิตศาสตร์ ซึ่งก็ผมก็ตั้งใจเรียนมาจนจบ ในชั้นปีที่ 5 และฝึกสอนนะครับที่โรงเรียนรองวิทยา จนจบแล้วก็ โชคดีครับปีที่ผมจบคือปี 2560 มีการสอบบรรจุพอดีเลยครับก็เลยได้ทดสอบวิชาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ จึงเลือกไปสอบที่จังหวัดลำปางครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน ปรากฏว่าสอบรอบแรก เป็นเด็กใหม่ครับเพียงแค่ลองสนาม ภาคกสอบผ่าน คะแนนผ่านเกณฑ์ 60% ภาคขอนี้ สอบไม่ผ่านเกณฑ์ครับ ได้ประมาณ 58% จึงผิดหวังจากการสอบครั้งที่ 1 เลยมาสอบเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนรองวิทยาครับก็ช่วยสอนในระดับของม.1 ม.2 นะครับมาประมาณไม่ถึงปีครับ จึงมีการเปิดสอบในปี 2561 คือเปิดสอบครูผู้ช่วยอีกหนึ่งครั้ง ผม คำนวณทุกอย่างเองคือ ดูแล้วจังหวัดสุโขทัยครับ มันไม่เปิดสอบมาหลายปีจึงตั้งใจว่าจะมาสอบที่นี่ ผลปรากฏว่าความปรารถนานั้นก็สำเร็จครับ ผมสอบผ่านและติดขึ้นบัญชีในลำดับที่ประมาณ 30 นะครับของบัญชีครูคณิตศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัย ซึ่งรอบแรกเรียกบรรจุไปแล้ว 16 อัตรา และรอบที่ 2 ครับไม่น่าเชื่อเลยครับจังหวัดสุโขทัย เรียกบรรจุครูคณิตศาสตร์ในรอบที่ 2 ทั้งหมดบัญชีเลยครับ 20 กว่าอัตรานะครับเรียกบรรจุทั้งหมดผมก็เป็นลำดับต้นๆก็ สามารถที่จะ เลือกโรงเรียนได้จึงเลือกที่จะบรรจุ ที่โรงเรียนศึกษาเกษตรศิลป์อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยครับเหตุผลที่เลือกที่นี่เพราะว่ามีท่านอาจารย์มีท่านคุณครูที่รู้จักครับได้แนะนำ ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่มากมีนักเรียนชั้นระดับอนุบาลจนถึงชั้นป.6 100 กว่าคนคณะครูก็สมัครสมานสามัคคี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีได้ผมจึงตัดสินใจมาบรรจุที่โรงเรียนนี้ครับนี่แหละครับก็คือเส้นทางการ เดินให้ไปสู่ความฝันที่เราฝันไว้ครับก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จในชีวิต ในขั้นแรกเพียงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษานะครับ ว่าสิ่งแรก ที่น้องจะต้องค้นพบก็คือค้นหาตัวเองก่อน ให้พบว่ามีความสนใจ ในสิ่งไหนนะครับ แล้วมุ่งตรงไปศึกษาต่อกับสิ่งนั้นนะครับ ตั้งแต่การเรียนในมัธยมครับก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นขอให้น้องตั้งใจ นะครับในทุกๆวิชาในทุกๆด้าน เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้น้องๆก้าวไปสู่มหาวิทยาลัย การเรียนการศึกษาต่อนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ พี่บอกไว้เลยว่า การเรียนการศึกษาต่อในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ สิ่งนั้นแหละครับ เราจะทำได้ดี และเราจะมีความสุขกับการเรียนทำให้การเรียนนั้นมีประสิทธิภาพครับ และสุดท้ายอยากฝากถึงการใช้ชีวิตในช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัยครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมีวินัยต่อตนเอง ความรับผิดชอบ การแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือการคบเพื่อน เพราะเราไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่มีคุณพ่อคุณแม่มาคอย ชี้แนะชี้นำ ว่าจะต้องทำอะไร สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย ไม่มีที่ไหนสำคัญเท่ากับตัวเราเอง ว่าเราจะทำสิ่งที่เรา วาดฝันไว้นั้นสำเร็จและจะประสบความสำเร็จชีวิตได้ อย่างไร อยู่ที่ตัวเราครับ ขอให้น้องทุกคนมีความสุขกับการเรียน ขอให้น้องทุกคนมีความสุขกับการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย และมีความประสบความสำเร็จในชีวิต ต่อไปครับ ขอบคุณครับ